สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย สำหรับวันนี้นั้นจะเป็นการพยากรณ์สำหรับวันที่ 20-31 สิงหาคม 2565 สำหรับชาวราศีเมษนะครับ สำหรับแฟนๆรายการตาณฑวะดาราจรที่ติดตามการโคจรของดวงดาวกันเป็นประจำ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้มีดาวยกย้ายราศีเพียงแค่2ดวงเท่านั้น นั่นคือดาวอาทิตย์และดาวพุธ ถึงแม้ว่าจะเป็นการขยับของดาวรายเดือนเพียงแค่2ดวง แต่ผลที่เกิดขึ้นนั้นก็ได้ทำให้เกิดเป็นลักษณะพิเศษตรีโกณ มีการโยกกันของดาวที่เป็นก๊กเป็นเหล่า ทั้งก๊กเศรษฐี ก๊กโจร และก๊กวิญญาณ นั่นก็หมายถึงเรานั้นจะได้เห็นบรรยากาศทั่วไป ตอนปลายเดือนสิงหาคม จะมีการเคลื่อนไหวของกิจการและกลุ่มคนต่างๆ จะมีการรวมตัวกันเพื่อทำการตามวัตถุประสงค์ของก๊กเหล่านั้นที่เราจะคุยกันในหัวข้อถัดๆไปนะครับ ในการพยากรณ์รอบนี้เราก็จะได้อธิบายถึงผลกระทบของเรื่องราวเหล่านี้ต่อผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนราศีเมษด้วยว่าจะเป็นอย่างไร มาดูรายละเอียดกันนะครับ โดยที่สิ่งแรกที่เราจะมาดูกันนั่นก็เช่นเคย เราจะมาดูตำแหน่งและทำเนียบของดาวจรกันก่อน ว่าไล่กันไปทีละดวงว่าตอนนี้ดาวจรแต่ละดวงนั้นสถิตอยู่ณราศีใดตำแหน่งใดได้ทำเนียบอะไร ส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีเมษกันบ้างนะครับ เริ่มจากดาวอาทิตย์สถิตราศีสิงห์ได้ทำเนียบเกษตรบดีซึ่งหมายถึงมั่นคง ดาวอาทิตย์จรอยู่ในภพปุตตะทำนายว่าชาวราศีเมษนั้นเพิ่งจะได้รับการยอมรับจากสิ่งที่ได้เคยทำไว้มาแต่ก่อนเรียกได้ว่าเพิ่งได้รับผลจากสิ่งที่ตัวเองได้ปูทางนั่นเอง ต่อมาคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์นั้นยกย้ายราศีทุก2วันครึ่ง เราจึงไม่ได้ระบุตำแหน่งและไม่ได้หยิบยกมาทำนายกันนะครับ มาดูดาวอังคาร ดาวอังคารสถิตราศีพฤษภได้ทำเนียบประซึ่งหมายถึงเสื่อม ดาวอังคารนั้นจรอยู่ในภพกระดุมพระทำนายว่าชาวราศีเมษนั้นต้องลงมือทำในสิ่งที่มีค่า หรือว่าเดินทางไปหาสิ่งที่มีค่า จะทำอะไรจะไปไหน เน้นที่ว่าจะได้อะไรเน้นคุณค่าเน้นเรื่องเงินไว้ก่อนนั่นเอง ต่อมาคือดาวพุธ ดาวพุธสถิตราศีกันได้ทำเนียบเกษตรบดี ซึ่งหมายถึงมั่นคง ดาวพุธนั้นจรไปอยู่ในภพอริ ทำนายว่าชาวราศีเมษนั้น พูดจาแล้วจะออกไปทางหาเรื่องพูดแล้วฟังไม่ได้ พูดไม่เข้าหู ต้องระวังคำพูดเอาไว้นะครับต่อมาคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสสถิตราศีมีน ได้ทำเนียบเกษตรบดีซึ่งแปลว่ามั่นคง ดาวพฤหัสนั้นจรอยู่ในภพวินาศะทำนายว่าชาวราศีเมษนั้นจะห่างไกลผู้ใหญ่ หรือว่ามีเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงมาจากผู้ใหญ่ แต่คำทำนายนี้ก็อาจจะกลับได้เพราะว่าดาวพฤหัสในตอนนี้โคจรวิปริตนะครับ เดี๋ยวเราว่ากันในหัวข้อถัดไป มาดูดาวศุกร์กันก่อน ดาวศุกร์สถิตราศีกรกฎได้ทำเนียบราชาโชคซึ่งหมายถึงเรื่องสำคัญสำคัญ ดาวศุกร์นั้นจรอยู่ในภพพันธุทำนายว่าชาวราศีเมษนั้นอยากรู้เรื่องทางบ้านโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญนั่นเอง ต่อมาคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์สถิตราศีมังกรได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคง ดาวเสาร์นั้นจรอยู่ในภพกัมมะทำนายว่าชาวราศีเมษนั้นทำงานเหนื่อยงานหนักการงานมีปัญหาให้หนักอกหนักใจ แต่คำทำนายนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปเพราะว่าดาวเสาร์ในตอนนี้ก็โคจรวิปริตเช่นเดียวกับดาวพฤหัสนั่นเอง ดาวทั้งสองดวงนี้จึงต้องเดี๋ยวละไว้ก่อน เราจะอธิบายกันในหัวข้อถัดไปนะครับ มาดูดาวราหูกันก่อน ดาวราหูนั้นสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวราหูจรอยู่ในภพตนุทับลัคนาทำนายว่าชาวราศีเมษนั้นวุ่นวายเรื่องตนเอง ตัวเองเนี่ยแหละที่จะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ ไม่ใช่เรื่องของใครอื่นเลย ต่อมาคือดาวเกต ดาวเกตสถิตราศีมังกรไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวเกตนั้นจรอยู่ในภพกัมมะทำนายว่าชาวราศีเมษนั้นจะได้ช่วยงานช่วยออกแบบ โดยไม่ได้ตั้งใจมีการออกไอเดียเสนอไอเดียในเรื่องงานนั่นเองสุดท้ายคือดาวมฤตยู ดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวมฤตยูจรอยู่ในภพกระดุมพระทำนายว่าการเงินของชาวราศีเมษนั้นจะเปลี่ยนแปลง จากที่เคยมีมากก็จะน้อย จากที่เคยมีน้อยก็จะมาก เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิถีการเงินครั้งใหญ่เลยนะครับ นี่ก็คือผลจากดวงดาวที่สถิตตามตำแหน่งต่างๆ ราศีต่างๆ ส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีเมษ เราก็ได้อธิบายกันไปแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาพิจารณาในเรื่องของการโคจรของดวงดาว การโคจรของดวงดาวที่เราต้องมาคอยดูกันว่าดาวดวงไหนณตอนนี้เดินไปข้างหน้าเป็นปกติ เดินถอยหลัง เดินมน เดินอยู่กับที่อะไรทำนองนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ผลจากการพยากรณ์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะการเดินของดวงดาวด้วยเช่นเดียวกัน การโคจรของดวงดาวในช่วงที่เราพยากรณ์นี้มีดาวที่โคจรวิปริตอยู่ 3 ดวง ซึ่งประกอบไปด้วยดาวพุธเดินพัก ดาวพฤหัสเดินมน ดาวเสาร์เดินมน 3 ดวงนะครับ มาว่ากันที่ดาวพุธเดินพักกันก่อน ปกตินั้นดาวพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งความนุ่มนวล การเจรจา การใช้วาทศิลป์ การค้าขาย ความคุ้มค่าต่างๆ เมื่อดาวพุธโคจรพักก็จะส่งผลให้การพูดการจานั้นมีความรุนแรงที่เกินกว่าเหตุได้ สำหรับชาวราศีเมษที่ดาวพุธนั้นพักอยู่ในภพอริอีกต่างหาก ทำนายว่าการพูดการจาที่ไม่เป็นมิตรอยู่แล้วออกไปทางหาเรื่องพูดจาไม่ค่อยเข้าหูเนี่ยจะต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับว่าเราจะพูดรุนแรงเกินไป ต้องระวังตั้งสติอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ถ้าจะแบบตีความไปง่ายๆที่สุดก็คือช่วงนี้อย่าพูดอย่าคุยกับใครมากนักจะดีกว่านะครับ ต่อมาคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสโคจรมน ปกตินั้นพฤหัสจะเป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์ ผู้ใหญ่ที่มาให้คุณกับดวงชะตา เมื่อพฤหัสโคจรมนก็จะส่งผลตรงกันข้าม นั่นคือผู้ใหญ่ที่เข้ามาให้คุณนั้นจะมาเพ่งเล็งมาจับผิดมาลงโทษซะมากกว่า สำหรับชาวราศีเมษนั้นพฤหัสมนอยู่ในภพวินาศะ เรียกได้ว่าเดิมทีจากผู้ใหญ่ที่จะนำความเสียหายมาให้ หรือว่าช่วงนี้จะห่างไกลกัน จะกลายเป็นว่าพลิกกลับกลายเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่แดนไกล มาคอยช่วยเหลือกันมากกว่า ก็พลิกจากร้ายกลายเป็นดีขึ้นมา ต่อมาคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์โคจรมน ปกติดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าแห่งความทุกข์ มาช่องไหนก็เกิดความทุกข์ความเครียดในเรื่องนั้น เมื่อดาวเสาร์โคจรมนก็จะส่งผลตรงกันข้าม นั่นคือไม่เหนื่อยไม่เครียดแล้วก็ไม่ทุกข์นะครับ สำหรับชาวราศีเมษนั้นดาวเสาร์มนอยู่ในภพกัมมะ ทำนายว่าชาวราศีเมษที่เคยจะต้องหนักอกหนักใจในเรื่องการงาน ก็จะพลิกกลับกลายเป็นการงานที่สบายไม่เหนื่อยไม่เครียดไม่ทุกข์ร้อนนะครับ ทำอะไรเนี่ยจะสำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่ทุกข์ร้อนไม่สนกับมันแล้วนะครับนอกจากดาวทั้ง3ดวงที่มีการโคจรพักและมนที่เรากล่าวข้างต้นนั้น ก็ยังมีดาวมฤตยูที่เดินมนข้ามราศีอีกหนึ่งดวง คือมฤตยูเนี่ยมันมนเพราะว่าโอเคมันมาอยู่ราศีพฤษภแต่เดี๋ยวจะถอยกลับไปที่ราศีเมษเลยเรียกว่ามฤตยูมนข้ามราศีส่วนไอ้ดาว3ดวงก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราแยกไว้เป็นอีกประเภทหนึ่งเพราะว่ามันมนด้วยตัวองศาการเดินของมันนั่นเองมาว่ากันที่มฤตยูกันมฤตยูที่มนข้ามราศีนั้นปกติมฤตยูจะหมายถึงความหนักความเชื่องช้าความเสื่องซึมเมื่อมฤตยูโคจรมนก็จะส่งผลตรงกันข้ามก็คือเหตุจะเกิดอย่างรวดเร็วสำหรับชาวราศีเมษนั้นมฤตยูมนอยู่ในภพกระดุมพระทำนายว่าการเงินของชาวราศีเมษจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกฝ่ามือกันอย่างรวดเร็วในช่วงนี้นะครับนี่ก็คือผลจากดวงดาวที่โคจรวิปริตทั้งหมดที่ทำให้คำพยากรณ์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ หัวข้อถัดมาที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือดวงดาวที่ได้เกณฑ์ลักษณะพิเศษตรีโกณในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนั้นดวงดาวทำมุมได้เกณฑ์ลักษณะพิเศษนั่นคือตรีโกณธาตุดินคือเมื่อมีดาวจรสถิตที่ราศีธาตุดินครบทั้ง3ราศีราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันโดยที่มีดาวในตรีโกณประกอบไปด้วยดาวอังคารพุธเสาร์เกตมฤตยูโดยที่ดาวพุธพักดาวเสาร์มนอย่างที่เรากล่าวกันไปก่อนหน้านี้สำหรับชาวราศีเมษนั้นตรีโกณนี้อยู่ในภพกระดุมพระกัมมะและอริซึ่งถือว่าเป็นตรีโกณกระดุมพระส่งผลในเรื่องการงานการเงินและการแก้ปัญหาทำนายได้ว่ามีงานมาให้ทำงานตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาทางการเงินจะมีเรื่องเงินเรื่องปัญหาผูกเข้าไปด้วยซึ่งเป็นเรื่องที่จะไม่ทันได้ยั้งคิดมีความกล้าที่จะพูดที่จะทำโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์อะไรต่างๆไม่ได้คิดล่วงหน้าเลยเผลอทำเผลอพูดพลั้งปากไปก่อนแต่ก็ยังรอดพ้นอันตรายจากการไม่ยั้งคิดนี้ได้ส่งผลสำเร็จแต่ความสำเร็จนั้นกลับไปอยู่ในมือของคนอื่นไม่ได้ผลตอบแทนที่เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นด้านที่ดีของมันก็ดีคือ ทำแล้วได้ทำส่งผลดีไม่เสียหายแต่ด้านร้ายของมันก็คือผลดีที่ได้นั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นของเราก็ต้องทำใจเรื่องนี้ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วเราก็จะมองเห็นในด้านดีของมันได้ไม่ยากนะครับ ต่อมามาดูดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กต่างๆนะครับเริ่มจากก๊กเศรษฐีกันก่อนก๊กเศรษฐีที่โยกถึงกันนั้นคือดาว 4 5 6 พุธพฤหัสศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีมีนราศีกรกฎและราศีกันก๊กเศรษฐีนั้นเป็นกลุ่มคนที่ทำการเพื่อหวังผลกำไรผลกำไรที่ได้นั้นก็จะนำไปสร้างความสุขให้กับครอบครัวในช่วงที่เราทำนายนี้ดาวพฤหัสและดาวพุธสมาชิกของก๊กเศรษฐีทั้งสองดวงโคจรวิปริตจึงทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าก๊กเศรษฐีแตกนั่นหมายถึงการค้าขายกิจการการเงินการธนาคารจะเกิดความเสียหายไม่ได้กำไรและจะเกิดการขาดทุนเสียหายไปแทนซะมากกว่าเพราะว่าความรู้ที่ใช้ในการเจรจาซื้อขายอะไรต่างๆนั้นเป็นความรู้ในด้านลบคำพูดคำจาก็รุนแรงต่อกันมีคำพูดที่ไม่ได้ยั้งคิดขึ้นมามากมายไม่คำนึงถึงความคุ้มค่าที่จะพูดออกไปเลยหากมองในแง่ของธรรมชาติพฤหัสมนในราศีธาตุน้ำอาจจะกลายเป็นภัยพิบัติต่างๆขึ้นได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเอาไว้ในเรื่องกิจการสำหรับชาวราศีเมษนั้นก๊กเศรษฐีอยู่ในภพพันธุอริวินาศะซึ่งนั่นหมายถึงญาติญาติปัญหาและแดนไกลนั่นหมายถึงญาติญาติของเราที่ประสบปัญหาอยู่ในแดนไกลนั้นจะได้รับผลกระทบในเรื่องเศรษฐกิจการเงินการค้าผลกำไรเงินปันผลต่างๆจะเกิดความเสียหายก็อาจจะไม่ได้มาถึงเราโดยตรงแต่ว่าก็โดนกับคนรอบๆข้างแล้วเขาอาจจะมาอะไรกับเราหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ต่อมาคือดาวก๊กโจรก๊กโจรที่ยกถึงกันในตอนนี้คือ367อังคารศุกร์เสาร์ในราศีมังกรกรกฎและพฤษภดาวกลุ่มนี้เมื่อรวมตัวกันได้ก็จะมีการร่วมมือกันแบบโจรเช่นไปปล้นหรือไปทำในเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนเรื่องสีเทาๆใต้โต๊ะใต้ดินหวังผลแบบโลดโผนในทำนองที่ว่าปล้นคืนเดียวร่ำรวยเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนเลยหรือว่าในเรื่องทำนองนี้จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ดาวเสาร์โคจรมนทำให้ก๊กโจรแตกการปล้นกลายเป็นไม่สำเร็จเพราะว่าเกิดการแตกคอกันเองในหมู่โจรอีกทั้งมีดาวเกตร่วมราศีกับดาวเสาร์เป็นตัวแทนผู้พิทักษ์ความสูงส่งเช่นตำรวจทางราชการพวกตงฉินมาขวางทางโจรเอาไว้ทำให้การกระทำที่เป็นเรื่องโจรนั้นอาจจะถูกจับถูกแฉได้เรียกได้ว่าฝั่งที่จะทำนั้นก็แตกคอกันเองฝั่งที่รอนั้นก็จ้องอยู่แล้วที่จะเปิดโปงจะจับจะแฉนะครับสำหรับชาวราศีเมษนั้นก๊กโจรอยู่ในภพกระดุมพระกัมมะและพันธุซึ่งนั่นหมายถึงเรื่องเงินงานและความพยายามนั่นหมายถึงมีความพยายามกระทำเรื่องเงินแบบโจรแต่ทำไม่สำเร็จก็เรียกได้ว่าพยายามจะเอาเงินกองโตๆเลยแต่ไม่สำเร็จ แต่ว่าซ้ำร้ายไปกว่านั้นมีโอกาสที่ศัตรูของโจรจะสู้กลับอีกต่างหากกลายเป็นถูกจับได้คำแนะนำก็คืออย่าไปดิ้นรนหาตามเส้นทางเหล่านี้นะครับก๊กโจรเป็นเรื่องของการรวมตัวกันเขาจะมาชักชวนเราจะไปเข้าร่วมเพราะฉะนั้นสิ่งที่แก้ไขได้ก็คืออย่าไปเข้าตั้งแต่แรกจะดีที่สุดนะครับ ผ่านไป2ก๊กกันแล้วอีกก๊กหนึ่งที่ดาวส่งแรงโยกถึงกันนั่นคือดาวก๊กวิญญาณ590ในราศีมังกรมีนพฤษภกลุ่มคนเหล่านี้นั้นเมื่อรวมตัวกันจะไปทำการในเรื่องความเชื่อความศรัทธาการอุทิศตนเพื่อการกุศลทำเพื่อสาธารณประโยชน์หลายคนฟังเช่นนี้แล้วก็อาจจะเกิดคำถามในใจว่าคนสายมูจอมขมังเวททั้งหลายก็เคยเห็นกันว่ามีแต่จะเอารัดเอาเปรียบหลอกลวงหาผลประโยชน์จากผู้คนที่เดือดร้อนไม่เห็นจะสูงส่งอย่างที่อธิบายไว้ในเรื่องก๊กวิญญาณเลยอาจารย์ก็ขออธิบายว่าคนที่มีความรู้แล้วใช้ในทางที่ผิดคิดคดเอาเปรียบคนอื่นนั้นเป็นลักษณะของก๊กโจรไม่ได้เป็นคนสายก๊กวิญญาณอย่างแท้จริงก็เรียกได้ว่าเป็นหน้ากากบังหน้าหากินทางนี้มากกว่าสำหรับชาวราศีเมษนั้นก๊กวิญญาณจรอยู่ในภพกัมมะกระดุมพระวินาศะซึ่งหมายถึงงานเงินและวิกฤตซึ่งนั่นหมายถึงการใช้ความเชื่อแก้ไขวิกฤตเรื่องเงินทองแก้ไขวิกฤตในเรื่องการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำงานอะไรจะไปให้มันตลอดรอดฝั่งให้การเงินการทองมันพลิกฟื้นวิกฤตอะไรต่างๆขึ้นมาอาจจะต้องมีพิธีกรรมมีการทำบุญทำกุศลทำเพื่อเน้นไปเพื่อให้คนอื่นสร้างสิ่งดีๆเป็นการอุทิศตนจะพลิกเรื่องราวเหล่านี้ให้กลายเป็นดีขึ้นมานะครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่เรานั้นได้พยากรณ์เกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรวมและเกี่ยวข้องยังไงกับชาวราศีเมษกันไปแล้วนะครับคราวนี้เรามามองจากมุมมองของชาวราศีเมษกันโดยตรงว่าในเรื่องตนเองการเงินการงานและความรักนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาไล่ดูกันไปนะครับเริ่มจากในเรื่องตนเองกันก่อนชาวราศีเมษนั้นมีดาวราหูทับลัคนาอยู่ทำนายว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความวุ่นวายในเรื่องตนเองเป็นหลักช่วงนี้เราอาจจะลุ่มหลงเชื่อคนง่ายมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขสถานการณ์อยู่เรื่อยๆแต่ความลุ่มหลงนั้นก็ทำให้เราคิดหน้าคิดหลังเกี่ยวกับมันได้อย่างรวดเร็วทำให้เรานั้นมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีแก้ไขปัญหาต่างๆได้ซึ่งความลุ่มหลงหุนหันพลันแล่นนี้ก็จะนำมาด้วยความหงุดหงิดความเจ้าอารมณ์ก็ไม่ต้องกังวลไปว่าอยู่ดีๆนิสัยเราเปลี่ยนมันเป็นอิทธิพลจากดาวราหูนั่นเอง ต่อมาเรามาดูในเรื่องการเงินดาวมฤตยูและดาวอังคารจรอยู่ในภพกระดุมพระทำนายว่าการเงินนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูมนและทำลายดาวอังคารที่ร่วมราศีอยู่ทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความกลัวในเรื่องเงินเงินทองทองจะเก็บออมทุกบาททุกสตางค์มีความตระหนี่ในช่วงนี้เป็นอย่างมากเลยนั่นเอง ต่อมาคือเรื่องการงานของชาวราศีเมษมีดาวเสาร์และดาวเกตจรอยู่ในภพกัมมะเราจะสังเกตได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดแต่กับว่าอ๋อก๊กเหล่านี้ทำให้การงานของเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากกว่าดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่ดีของมันก็คือถ้าหากเราไม่ไปร่วมกับคนอื่นตามก๊กตามเหล่านั้นๆล่ะตัวเราเองก็จะเหลือแต่ดาวเสาร์มนที่กลายเป็นว่าการงานนั้นไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เครียดไม่เหนื่อยในช่วงนี้เลยดาวเกตส่งผลให้มีเรื่องราวกระทันหันมีเหตุสุดวิสัยเข้ามาแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายเรื่องที่เราจะต้องไปเหนื่อยไปอะไรสักหน่อยเพราะว่าจะมีคนมาเสี่ยงทำงานแทนเรามากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นการงานก็เลยมองแต่ตัวงานเป็นเรื่องดีแต่ถ้าไปรวมกับคนอื่นแล้วอาจจะส่งผลเสียตามก๊กเหล่านั้นได้นะครับ สุดท้ายคือเรื่องความรักชาวราศีเมษนั้นไม่มีดาวจรอยู่ในภพปัตตนิเมื่อเราพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีนั่นก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์นั้นจรอยู่ในภพพันธุแปลว่าจะมีความพยายามไปหาคนรักคนสนิทมีดาวมฤตยูโยกถึงทำให้ความรักนั้นมีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไปความสุขมาจากเรื่องใหม่ๆเรื่องแปลกๆไปกว่าเดิมไม่เหมือนคนอื่นเรียกได้ว่าความรักนอกกรอบต้องดิ้นรนค้นหากันไปนะครับ นั่นก็คือคำพยากรณ์ของคลิปนี้เรามาสรุปคำพยากรณ์ของชาวราศีเมษในวันที่ 20 ถึง 31 สิงหาคม 2565 กันนะครับโดยส่วนตัวนั้นมีความวุ่นวายหงุดหงิดแต่ก็แลกมาด้วยไหวพริบปฏิภาณที่ดีแก้ไขปัญหาสถานการณ์เก่งนะครับเพราะฉะนั้นก็หยิบข้อดีมาใช้เยอะๆในเรื่องการเงินนั้นไม่กล้าขยับมากนักเป็นการเก็บหอมรอมริบและเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ค่อยๆดูกันไปการงานนั้นยังสบายแค่ช่วยๆไม่ต้องรับผิดชอบอะไรให้เคร่งเครียดก็อย่าไปรวมตัวกับใครที่เขาจะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องใหญ่จะเดือดร้อนต่อเรานะครับสุดท้ายความรักที่ค้นหานั้นเป็นความรักนอกกรอบลองดูใครที่มันไม่เหมือนคนอื่นสำหรับเราช่วงนี้มุมมองเกี่ยวกับความรักของเราก็เปลี่ยนแปลงไปจากเรื่องทั่วไปด้วยนั่นเอง ก็ขอจบคำพยากรณ์กันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทีมงานตาลทวะก็หวังว่าคำพยากรณ์นั้นจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านที่ได้รับฟังทุกๆการพยากรณ์นั้นมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปขอให้ทุกๆท่านนั้นพิจารณาดูในแง่มุมที่ดีศาสตร์พยากรณ์นั้นจะช่วยให้เราเลือกทำในสิ่งที่ดีกว่าในช่วงเวลาที่เหมาะสมและก็หลีกเลี่ยงสิ่งร้ายๆที่จะมาหาเราให้รอดพ้นจากเคราะห์กรรมได้เพื่อให้เรานั้นยกระดับชีวิตตัวเองมีโอกาสได้สร้างสรรค์สิ่งดีทำบุญทำกุศลในโอกาสภายภาคหน้าต่อไปสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาลทวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการผลิตคอนเทนต์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับทีมงานตาลทวะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ